สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มี พระเครื่อง วันนี้มีเป็นโซนกุมารทองนะครับ มานำเสนอครับมีอยู่5สำนักวันนี้ ครับผม ดูกันที่ชุดแรกก่อนเลยดีกว่าครับผม นี่ครับ น้องส้มฉุนครับรุ่นร่ำรวยโชคลาภนะครับผม อันนี้รุ่นนี้ เป็น แนวล็อกเก็ตนะครับด้านหลังฉากดำเป็นยัน8ทิศนะครับ หมายเลข6310นะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจองค์นี้รับ300นะครับผม สนใจรับพิมพ์300นะครับรุ่นนี้เป็น รูปหัวใจนะครับวันนี้เป็นล็อกเก็ตรูปหัวใจน้องส้มฉุนเหมือนกันครับ ออกวัดทรงเสวยนะครับด้านหลังเป็นฉากดำครับด้านหลังเป็นตราวัดครับ หมายเลข246นะครับองค์นี้ท่านได้รับ300นะครับผม องค์นี้ก็เป็นน้องส้มฉุนเช่นกันครับอันนี้เป็นจี้เป็นล็อกเก็ตออกโซนโบราณนะครับ ด้านหลังเป็นฉากเรียบนะครับ ล็อกเก็ตจี้ตัวนี้ท่านได้รับ300เช่นกันนะครับ ส่วนอันนี้พิเศษครับเป็นแผ่นทองเหลืองปั๊มน้องส้มฉุนนะครับ ออกวัดทรงเสวยเช่นกันนะครับ นี่ครับ ครับ ท่านได้รับ300เช่นกันนะครับ แสง ส่วนตรงนี้นะครับผม อันนี้เป็นกุมารทอง รุ่นเจ้าสัวน้อยปี 2557 นะครับออกวัดสามงามนะครับ หลวงปู่แย้มปลุกเสกนะครับ องค์นี้ชื่อเจ้าสัวนะครับผม นะครับ องค์นี้อีกหนึ่งองค์นะครับรุ่นเดียวกันปี 2557 เป็นกุมารทองขนาดพกพานะครับความสูง4 เซนนะครับผม องค์นี้ชื่อว่าพาโชคนะครับผม เป็นเนื้อดิน7ป่าช้านะครับหลวงปู่แย้มปลุกเสกนะครับองค์ นี่องค์ที่3นะครับ กุมารทองหลวงปู่แย้ม รุ่นเจ้าสัวน้อยนะครับปี57เช่นกันครับผม มีแป้งเจิมครับองค์นี้ชื่อทองมานะครับ องค์ที่5กุมารทอง รุ่นเจ้าสัวน้อยนะครับขนาดพกพา นะครับ ชื่อก้อนเงินนะครับองค์นี้ชื่อก้อนเงินนะครับหลวงปู่แย้มปลุกเสกครับผม มีแป้งเจิมนะครับผม องค์ที่5มาแล้วครับกุมารทองหลวงปู่แย้มนะครับวัดสามงามนะครับศิษย์เอก หลวงพ่อเต๋วัดสามงามนะครับ อันนี้รุ่นเจ้าสัวน้อยนะครับองค์นี้ชื่อไม่มีนะครับมีชื่ออยู่ครับแต่ว่าเลือนไปแล้ว ครับ รุ่นนี้เพื่อนๆท่านใดสนใจพิมพ์รับนะครับองค์ละ นี่นะครับรุ่นเจ้าสัวน้อยนี่ องค์ละ600 บาทนะครับผม ทักบ้านเขียวมาได้เลยครับผม เสือสันบุรี196ครับผม ส่วนองค์นี้มีนี่ครับ หลวงปู่แย้มวัดสามงามเช่นกันครับ องค์ นี่เป็นกุมารทองขนาดพกพาความสูง1 นิ้วนะครับองค์นี้ความสูง1 นิ้ว ครับ องค์นี้ชื่อว่า ทองนะครับองค์นี้สร้างปี 2555 นะครับ องค์นี้ชื่อทองนะครับ ปุ๊บ นี่น้องแสนชัยนะครับนี่น้องชื่อแสนชัยครับมีแป้งเจิมนะครับผม ออกวัดสามงามเช่นกันครับผม องค์นี้แสนชัยนะครับ องค์นี้ชื่อน้องสมใจนะครับ <laughs> ปี55เช่นกันครับผม แห้งๆเลยครับน้ำทอง สี แห้งๆนะครับ องค์นี้ชื่อสีสุขนะครับผม ปี 2555 นะครับสร้างจากดิน7ป่าช้าทั้ง2รุ่นเลยนะครับ นี่ครับปี 55 นี้ รับ600เช่นกันนะครับองค์ละ600นะครับผมสนใจทักบ้านเขียวที่เสือสันบุรี196นะครับผม และนี่ น้องจินดามณี นี่ครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับที่ก้นนี่อุดผงพายกุมารด้วยนะครับผม องค์นี้ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับองค์นี้มีกล่องนะครับ 1,200 บาทนะครับองค์นี้ท่านใดรับ ส่วนนี้ เป็นกุมารเพชรนะครับไม่ใช่กุมารทอง กุมารเพชรนะครับหลวงปู่ตี วัดหูช้างนะครับ หลวงปู่ตีวัดหูช้าง นี่ครับ ก้นอุชนลงนะครับผม หลวงปู่ตีสร้างปลุกเสกปี56นะครับผม องค์นี้รับ400นะครับผม นี่ครับกุมารทอง ที่ท้องมีเลข2นะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับ องค์นี้รับ1,200นะครับผมสวยๆเลยครับผมเนื้อตะกั่วน่าจะเป็นตะกั่วลมดำนะครับอยู่ในเลี่ยม เหมือนดอกจำปีเลยครับ เลี่ยมโบราณประกบหน้าหลังนะครับผม องค์นี้หลวงพ่อกวยนี้รับ 1,200 บาทนะครับผม สนใจทักที่บ้านเขียว เสือสรรบุรีได้เลยครับผม ขอบคุณครับ